ออกจากบ้านตี 4:50มาถึงเมโทรตี 5พอดี
Select the zone and line.
เราอยู่นี่ก็สนามบินก็คือกิมแฮไม่เด่นเลย
แต่ว่าที่ไม่ได้
ที่ไม่ได้ไม่มีเบอร์เนี่ยอันอื่นเขามีเบอร์ก็คือเราต้องไปต่อที่นี่ซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่ง
Select the number of tickets.
2 คน
3,500
มีตังค์เหลืออยู่ 7,200
ตอนนี้อยู่สถานีรถไฟแล้ว
เขา
พ้นหนาวแล้ว อันนี้ถังขยะใช่ไหม
วันนี้เดินฝ่าลมหนาวมาเลยต้องเตรียมการให้พร้อมเพราะว่าอากาศข้างนอก0 องศา
The train bound for Nopo.
ทำไมตี 5นี่คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เปลี่ยนสายที่ซาซัง ถ้าใครมีกระเป๋าแบบนี้นะ เราต้องออกทางนี้นะ ถ้าออกทางนี้มันติดกระเป๋าไง เมื่อกี้ออกมาจากสายสีเขียวธรรมดา แต่เราจะต้องออกจากประตูก่อนนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนสายไปปูซานกิมแฮ Light Rail transit สายสีม่วง ก็คือเดินไปทางซ้าย เราต้องจ่ายอีกทีนึงนะ ใช้ร่วมกันไม่ได้
ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งคือมีการเปลี่ยนสายแต่เราไม่สามารถกดดูจากเครื่องได้ว่าราคาเท่าไหร่
เขาก็มีป้ายบอกทางตลอด สีม่วงตรงไปทางนั้น ตามทางสีม่วงนี้ไป มีให้ตลอดทางเลยดูสิ ก็เลี้ยวซ้าย ไปขึ้นลิฟต์ดีกว่าปะเข้ามาใน light rail light rail ไม่เลวร้าย อันนี้ถ้าเกิดว่ามีการ์ดก็คือเดินเข้าไปได้เลยเห็นปะ
หวังว่าเงินที่เหลือคงพอนะที่มีค่าโดยสาร19ขึ้นไป
1,400 1,600
1,400 หรือ 1,600เหรอเดี๋ยวอ๋อยิง
อังกฤษ
Please select your destination.
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ซาแซงเราจะไป International Airport
Please select the type of pass,
อันนี้คือ Standard 1 ticket คนละ
destination, and the number of pass.
1,400 ของเรามี2คนก็คือ 2,800
Boarding pass is being printed. Please wait.
Boarding pass เลยว่ะ
Boarding pass นี่ boarding pass printed
Printed
เป็นเหรียญนะ print เป็นเหรียญนะ
ได้เป็น coin
printed อ่ะ
เหลือตังค์700ว่ะ แต่ซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ พัน up ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่มี700เลย เอ้ย นี่มัน500อ่ะ อันนี้600เนี่ยเขาให้เข้าทางนี้ ลิฟต์ บรรยากาศแบบนี้
คุณ
คุ้นไหม เหมือนที่
เจ้า
The Airport Link ไหม
แล้ว แอร์พอร์ตลิงก์ไปสุวรรณภูมิอ่ะหรือว่าเจ้านี้เขาเป็นคนมาทำให้วะ
เออว่ามันเหมือนกันเด๊ะเลยอะ
ใช้เหรียญเหมือนกันด้วยอ่ะ
ลักษณะตรงเนี้ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ
เนี่ยเหรียญเหมือนกันเด๊ะ
ด้วยที่นั่งก็เหมือนกัน กิมแฮ International Airport แล้วก็ลงลิฟต์ หนาวมาก 6:18 วันที่ 14 พฤศจิกา
เครื่องออก8 โมง
เราต้องรีบแบบสุดๆนะ โอ้ยต้องเดินออกไปข้างนอกอ่ะ อินเตอร์ไปทางขวา โอ้ยอะไรอะต้องให้เดินออกมาข้างนอกด้วยเหรอ รถไฟเข้าสนามบินไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
แล้วเราจะทันเหรอ นึกว่าแบบเดินออกมาปุ๊บเราก็เจอ
โอ้
มันอยู่ไม่ไกลใช่ไหม
ก็อยู่ตรงข้ามนะถ้าดูจากแผนที่อะ
โอ้แต่มันหนาวมากอะ
คิดยังไงวะ
ทำไมไม่ให้มันต่อไปเลยอะ หรือว่าเราเดินผิดไม่มีนะมันไม่มีทางเดินเลย
ไม่ ดันเอาที่จอดรถไว้
เอ้า
ขวางทางไปสนามบินน่ะ
เดี๋ยวนี้คือสร้างใหม่เหรอ โอ้แล้วจะทันเหรอเนี่ย น่าจะข้ามถนนตรงนี้แล้วก็น่าจะถึงนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยหนาวมากอะ1 องศา International ขึ้นข้างบนชั้น2อยู่แถว vietjet ดิ นี่คือ ho chi minh เราต้องโหลดกระเป๋าไง เช็คอินออนไลน์ไม่ได้ นี่ออฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็แถวอยู่ตรงนี้แล้วก็อ้อมไปตรงนู้น ถั่วแดงปั้น
ต้องอร่อยแน่เลยใช่ไหม ไม่หวานเลย
อร่อยไหม
ไม่ค่อยอร่อย
เฮ้ยมันมีโมจิอยู่ข้างในด้วยนี่ อ๋อโอเคมีไส้อยู่ข้างใน
อ๋อถั่วแดงครอบถั่วแดง
แล้วไป
คือแต่ถั่วแดงให้ได้ทุกอย่างข้างในหวาน
อ๋อเหรอ
ข้างนอกไม่หวาน
เหรอ เออค่อยไม่ชั่ว
เปลี่ยนจากเนื้อขนมปังมาเป็นถั่วแดงครอบข้างนอก
ที่นี่เขากินไม่หวานเนาะ หมายถึงว่าขนมพวกเนี้ย ตอน 6:20 ยืนรออยู่ตรงนู้นตอนนี้มาถึงในคอกแล้วตอน 6:56 นาที
โอ้
แล้วก็เหลืออีกนิดนึง
มีคน ไปเวียดนามเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แรงงานเวียดนาม
ส่วนใหญ่ได้เป็นแรงงานที่มาทำงานมากกว่า
กระเป๋าสีชมพู 15.5 กิโล เมื่อกี้ชั่งได้ 15.5 ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้พนักงานเดินไปเหยียบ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  เสร็จปุ๊บแล้วลดลงเหลือ
เออ
15 เฉยเลย ไปแล้ว
นะ
16.5 เอ๊ะ
เอ๊ะหนักกว่าเยอะไม่ใช่เหรอ
หนักกว่าแค่กิโลครึ่งเองเหรอ สีดำ 16.5 เช็คอินกระเป๋าตรงนั้น เข้า gate ทางนี้ International Departure สีแดงนี่ใครเหรอ Only for Korean เราต้องเข้าสีน้ำเงิน
อ๋อเนี่ย
ผ่านตม.แบบ automate ด้วยล่ะ เขาบอกว่า Thailand โอเค
เป็นหุ่นยนต์แล้ว แต่เพิ่งสงสัยนะใครอยู่เกินนี่คือสงสัยสแกนพาสปอร์ตก่อนไงแล้วก็แอร์มันสแกนอะไรนี่มือเอาผ่านด้วยวะ
เครื่องออก 8 โมง ตอนนี้ 7 โมงครึ่งแล้ว กำลังเดินไปที่ gate ตอนนี้ gate 7 แล้ว เราจะเดินไปที่ gate 10A 7 โมง 29 นาที ถึง gate 10A ตอนนี้ 7 โมงครึ่ง 감사합니다 แต่ยังมีคนที่ต่อคิวเช็คอินกระเป๋าอีกเพียบเลยนะ
โอ้
แสดงว่าต้อง delay แน่เลย ต้องขึ้น shuttle bus เหรอ ได้มานั่งเครื่องแล้วตอน 7 โมง 45 นาที
ฉันไว้ <laughs> ตั้งแต่เหยียบสนามบินนี่ยังไม่ได้หยุดพักหายใจเลย
ตอน ตั้งแต่ต่อแถวกำลังตกใจอยู่ แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าได้มั้ง ไม่ได้นั่งพักยังไม่ได้อะไรเลย ตรงนี้คนยังโล่งอยู่เลยนะ โล่งนี่ไม่ได้ว่าคนไม่เต็มนะ แต่ว่าคนยังไม่มาไม่ใช่เลยหรอก ได้นั่งติดหน้าต่างแบบนี้ไม่ได้จองที่นั่งมานะ คือเราไม่ได้เลือกที่นั่งนะ เขาให้มาเอง
นั่งเครื่องมาลงปูซานนะมีจุดที่ต้องระวังคือพอดีว่าเราเป็นขาออกไงว่าจุดที่ต้องระวังคือหนึ่งคือถ้ามันหนาวเนี่ย terminal ของสนามบินกับตัวสถานีรถไฟเนี่ยมันไม่เชื่อมกันก็คือต้องเดินออกข้างนอกสองคือตัวรถไฟที่จะเข้าเมืองเนี่ย มันเป็นสองสายที่แยกกันอันหนึ่งคือ rail link ค่าใช้จ่ายแยกกันแล้วเขาก็ไม่ได้บอกค่าใช้จ่ายตั้งแต่ต้นโดยคือไม่สามารถจองตั๋วควบได้ก็คือจะต้องไปต่อที่สถานีซาซังก็คือขาแรกสนามบินไปลงสถานีซาซัง 1,400 ซึ่งค่าใช้จ่ายอาจจะเปลี่ยนได้ คือจากสนามบินไปสถานีซาซันเนี่ย ก็รอบที่หนึ่ง แล้วรอบที่สองคือซาซันเนี่ยคือเป็นรถไฟใต้ดินซึ่งเราจะต้องไปซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่งที่ในสถานีนั้นอีก 1,750 รวมแล้วสองรอบรอบแรก 1,400 รอบสองอีก 1,750 ก็เป็น 3,150 ซึ่งตั๋วมันไม่ได้เชื่อมกันไงเราต้องไปซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกอ๋อแล้วก็ ที่ตู้มันอะไม่ได้มีผังของ metro โดยรวมไงมันมีแต่ผังของสายมันเองคือไอ Airport Rail Link อะ ฉะนั้นเราก็จะต้องรู้แผนที่ metro มาก่อนล่วงหน้าเพราะไม่งั้นเราคนเข้ามาสมมติมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็งงเอ้าแล้วฉันจะเข้าเมืองด้วยสถานีไหนวะเพราะตู้มันบอกแค่สายของมันเอง แล้วที่สนามบินเนี่ยนะ ถ้าใครขาออกแบบเราเนี่ย อาจจะตกใจได้ เพราะว่ามาถึงปุ๊บโอ้โหคนตึมไปหมดเลย บางทีก็กลัวว่าจะตกเครื่องเพราะแถวมันยาวเหยียดมากอะ แต่ก็คือพอผ่านตรงนั้นไปแล้วอะมัน
โฟลได้เร็ว
flow เลยก็คือไอ้ประตูตรวจบัตรโดยสารเสร็จแล้วก็ตรวจสัมภาระแล้วก็ตมที่เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์พาสปอร์ตไทยสามารถแปะกับเครื่องได้เป็น automate เลย ฉะนั้นก็เสร็จจากโหลดกระเป๋าแล้วก็คือแป๊บเดียวมาถึงหน้า gate เลย
Take off ตอน 8:35 นาที late นะจ๊ะ
Turbulence to our destination. We also like to apologize for the delay of this flight due to
สั่นมาก เฮ้ย อย่าปากเสียนะ
판매되고 있는 상품의 자세한 내용은 앞 좌석 주머니에 있는 메뉴를 참고해 주시기 바랍니다. 감사합니다.
ถึง ho chi minh แล้ว ขึ้นรถ ร้อนมาก
ตอนขึ้นเครื่องหนาวมาก ตอนลงเครื่องร้อนมาก
ตรงนี้แหละ passport control ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย
กว่าจะผ่านตม
ผ่านตม.มาได้ตอนเที่ยง 55 ตอนนี้ก็จะออกข้างนอกเพื่อที่จะไปหาอะไรกินแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ โอ้ยร้อนมากขนาดพัดยังเป็นพัดลมร้อนเลยอะ
ที่ไม่ได้เจอมานานโอ๊ย
แล้วเป็นสนามบินที่คนรออนาถามากอะ
เออ
จำได้นะมาวันแรกนี่มึนตึ๊บเลยอะ มาครั้งนี้ครั้งที่สองสบายสบาย สิ่งที่เราลืมก็คือ ลืมโหลด map ho chi minh มา
ที่เราจะไปมันอยู่ตรงหน้านี่เองหลังต้นไม้
ตึกสูงๆเนี่ยนะ
เออ
ตรงนี้ขาเข้าใช่ไหม แล้วก็เดินไปตรงไปเลย กระแดะมากใช่ไหม
ไอ้โดนความร้อนแล้วเอาห่างความร้อนมากี่เดือนละอะไร
เป้าหมายของเราคือตึกอันนั้น แต่ว่าเราจะไปยังไงวะ แล้วระหว่างทางก็จะมีแท็กซี่เรียก แท็กซี่ เฮ้ย เฮ้ย แท็กซี่ <laughs> มีเฮ้ยด้วย
เราเล่นนึกว่าหาเรื่อง
<laughs> เดินแบบไม่มีแผนที่ <laughs> มันเป็นรั้วหมดเลยอ่ะ เดินถามไปทั่ว เขาบอกว่าให้เดินมาทางเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ทางเดินว่ะ ก็นี่เวียดนามอ่ะเนอะ มาอยู่กลางถนนแบบนี้เหรอ
นี่เนี่ยกำลังว่างเลย ไปเลย
เออว่างไหม
มาแวะ หาอะไรกินแป๊บนึงก่อนกลับ
เฮ้ย เรามี skill การข้ามถนนในเวียดนามแล้ว
บังเอิญเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเราก็มาที่นี่ ประมาณเดือนหนึ่ง Where you go?
นี่เราจะไปอันนี้ จะไปอันนี้ ก็เราจะไปอันนี้ เฮ้ย แต่ที่นี่เราต้องข้ามไปเลยนะ ข้ามไปเลยปะ
เอาเลย
นี่เข้า
โอ้ย
แล้วเวลาเราจะกลับสนามบินเราก็ต้องเดินทางเดิมใช่ไหม
อ่ะเราก็ลองไปอีกทางหนึ่งดูบ้างดิ
ห้างเปล่าวะ
อย่างเงี้ยมีชิเชโดมี
โอเคได้รับความเย็นแล้ว ฟังชั่วหน่อย เข้าไปดูฟู้ดวิลเลจกันห้างนี้ชื่อว่าห้างมีนะ แล้วก็มาเวียดนามก็ต้องกินเฝอครั้งที่แล้วไม่รู้ว่าเฝอมันเป็นยังไงแต่กินไปแล้วโดยที่ไม่รู้ว่ามันชื่อเฝอ อันนี้แหละใช่เฝอแน่นอนเขาเขียนชามเล็กนะเนี่ย 60,000 ตอนนี้ บ่ายโมง 26 นาทีขึ้นเครื่องอีกที 5:30 เหมือนตายอดตายอยากมาจากไหน เส้นนุ่มมาก มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ เนื้อก็นุ่มมากเนื้อหมูนะ นุ่มมากนุ่มจริงๆเราต้องกินกับผัก แล้วเขามีน้ำจิ้มด้วย เผ็ด เผ็ดมากเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเลย
ไปสั่งที่ร้านแล้วก็มีป้ายแบบนี้มาวางแล้วก็จะมีเด็กมาเสิร์ฟ แต่มัน เหมือนตายอดตายอยากมาจากไหนไม่รู้นะเนี่ย อันนี้เรียกว่าบ้านหมี่เช่าก็คือมีบ้านหมี่ แล้วก็มีเฉา เนี่ยมันเยอะมากเลยนะเป็นเนื้อนะแล้วก็มีไข่แต่ในรูปแบบมันมีไข่2ฟองล่ะ ทำไมเขาให้ไข่ฟองเดียวไม่รู้นะ ในราคาแค่65
เล็กไง
ดอง
65เพราะตัดศูนย์ออกไป3ตัว
65,000โอ้ยมันเป็นปลาซาดีนว่ะปลากระป๋อง อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ เนื้อเหรอ อันนี้ตับบดแน่เลยอ่ะ
อ๋อมันจะนิ่มเนาะ
อันนี้ตับ กินคู่กับขนมปัง อร่อยใช้ได้เลยอ่ะ
ใครมารอเปลี่ยนเครื่องก็มากินที่นี่ได้
นี่ไงสนามบินอยู่แค่นี้แล้วก็เดินข้ามมาใช้วิชาข้ามถนนของเวียดนามด้วยนะ <laughs> เดินธรรมดาไม่ได้นะ
ถ้ามีแผนที่อาจจะมาง่ายกว่านี้ เราอยู่ชั้นบนสุด
ตายอดตายอยากมาจริงๆซะด้วย <laughs> จุดที่3 70,000
เขียนภาษาอังกฤษว่า pork stew with Vietnamese อะไรไม่รู้ชื่อยาวๆpork
pork stew
stew
กลิ่นกะปิมาเลยอ่ะมันไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิอ่ะแต่มันเป็นหมูกะปิใช่ไหม
ใช่
เนี่ยจียังไม่ได้กินเลยจีได้กลิ่นจีก็รู้แล้ว
รสชาติเด็ดมาก
เหรอ
สมกับที่อ๊อฟเลือกที่เขาจะชอบเลือกแต่แบบว่าซุปๆจืดๆอะไรของเขาแต่ก็อร่อยนะของจี
โหยไอ้กะปิเนี่ยบ้านเราก็มีข้าวบ้านเราก็มีเรามาเวียดนามเราก็ต้องกินอะไรที่มันเป็นของเวียดนาม
เอาเขาบอก Vietnamese อะไรไม่รู้อ่ะก็เขาเข้ากับเป็นของเวียดนามเนี่ย
อะไรอ่ะข้าวเวียดนามเหรอ
ซอสมั้ง
มันเอามาคนมันต้องมาคลุกกันหรือเปล่า แบบว่าข้าวคลุกกะปิไงเขาเอามาคลุกกันในนี้หรือเปล่าเอาแบบว่าข้าวมาผสมกับอันเนี้ย
ตรงนั้น มาครั้งที่แล้วไม่ทันสังเกตแต่พอรอบนี้กลับมาจากเกาหลีรู้สึกว่ายังมีความเป็นเกาหลีอยู่ในที่นี่ด้วยเพราะว่าโผล่มาเห็นยี่ห้อเกาหลีเต็มไปหมดเลยตอนแรกไม่รู้จักว่าแบรนด์นี้คือเกาหลีนะแต่พอไปเกาหลีอ้าวทำไมมีแบรนด์ของเกาหลีมาเปิดที่นี่เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเวียดนามอาจจะเป็นฐานการผลิตสินค้าหลายๆอย่างของเกาหลี
แล้วแรงงานเวียดนามก็ไปอยู่ที่เกาหลีเยอะด้วยนะ
ตรงนี้ยังมีอะไรลอตเตเลียเลย <laughs> เหมือนในเกาหลีน้ำปั่นที่นี่เขาเรียกจินโตเป็นอะโวคาโดผสมกล้วย เนื้อเนียนแบบไม่มีน้ำแข็งอร่อยมากวิธีการกินที่ถูกต้องคือเอาทุกอย่างมาคลุกอยู่ในจานเดียวกันจนไม่เหลือสภาพของเดิมที่จัดจานมาสวยๆ
แต่อร่อยอ่ะ แล้วก็ โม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  brown sugar with egg pudding
แต่ตอนไหนวะ <laughs> ออกกัน
ต้องฝ่าออก
ว่าไข่มาให้ดูดี เยิ้มๆเลย
พุดดิ้งไข่ แก้วนี้ 49,000
อร่อยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ไม่หวานเพราะอะไรรู้ป่ะ ระดับน้ำตาลเลือก 50% มันๆเค็มๆ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นชา แต่มันก็คือกินน้ำตาลเว้ย
อ้าว
ร้านอาหารข้างบนก็เป็นแบบดูดี ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น budget ก็มาที่เซเว่น สามารถที่จะซื้อขนมปัง น้ำไอศครีมมานั่งกินตรงนี้ได้ ประหยัดมากซื้อขนมไปกินเชียงใหม่ ขนมพวกนี้จะเดินทางไกลมาก
ไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปหาอะไรกินหรือเปล่า
มีนัสมอลมีลิฟต์แก้วด้วยนะ อยู่ตรงข้ามกับสนามบินทางนี้ แต่วิธีการเดินทางอาจจะ challenge นิดนึง มีทั้ง Family Mart แล้วก็เซเว่น แล้วก็มีร้านอาหารข้างบน food court ก็มี ไปไงวะ
ตามถนน
ออฟอยู่ข้างหน้าดิ นี่เราตามมอเตอร์ไซค์เข้าไปดิ หรือว่าจะกินร้านแบบข้างทางก็ได้นะ
ปัญหามันอยู่ที่เงิน ถ้าไม่ได้แลกเงินมาแล้วทางร้านข้างทางจะกินได้ไง
เออว่ะ
ถ้าคนจะ
เราต้องข้ามถนนใช่ไหม เดี๋ยวรอให้มันไฟแดงก่อน
เดี๋ยวทางม้าลายมีไว้เพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะโอเค เราใช้วิชาค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆนะ หมายถึงมอเตอร์ไซค์อะค่อยๆนะ นี่ไงห้างนี้ไงเห็นมีแอร์สจ๊วต
เป็น <laughs> แหล่งชุมนุม
ส่วนเรานั้นเราจะข้ามไปอย่างไร
อันนี้ก็ถือว่าทางสงบแล้ว
อุ้ยคนฉี่ข้างหน้า เดี๋ยว เราทำทีเป็นไม่เห็นไหม เสร็จยัง
เสร็จแล้วแต่ว่าเดินใกล้ๆก็เหม็นนะสิ
ก็อย่าไปมองสิ
เดินออกริมถนนแล้วกัน
ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าของสนามบิน เราจะข้ามไปฝั่งนั้น โอ้ยเสียงตายมาก แต่เขาก็ชะลอให้เขาไม่ปิ้นด้วยนะ เขาไม่บีบแต่ไล่ด้วยนะปิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี นี่ก็เดินเข้าสนามบินเลยเอ้ยสนามบิน ho chi minh แสดงว่าสนามบินนี้ไม่มีใครเดินมาและเดินออกแน่นอน <laughs> ไม่มีทางเดิน
คนมาสนามบินใครเขาเดินมากันบ้าง
แล้วแอร์กับสจวตนี่เขาไปยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เขานั่ง Grab ไปไหม Grab มันก็ไม่แพงไงเออเฮ้ยบ้าเขาใส่ชุดแบบนั้นแล้วนั่งมอไซค์นะเกลียดเขาก็นั่ง
นั่งมอไซค์ไปมั้ง
Grab ไปไง Grab มันก็แค่ไม่เท่าไหร่เอง เหมือนเป็นจ้างรถข้ามถนน
ทำทางลิงก์กันก็สิ้นเรื่องเนาะให้คนต้องลำบาก
ถึงแล้วสนามบิน ของเราเข้ามาแล้วก็คือไม่ต้องเช็คอินแล้วเพราะเรามี boarding pass แล้วดูแค่ว่าเราจะไป gate ไหน
บางกอก 17:35
ข้างหน้านี้ก็คือตม.
โล่งเชีย
โหโล่งมากเลยอ่ะ
ทำไมผิดกับขาเข้าเลย
นั่นสิทำไมขาออกมันไม่มีใครเลยอ่ะอ๋อนั่นอยู่นู่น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 โอ้ตกใจหมด
อ้าว ตกใจหมด
อันนู้นจ้ะ จาก ho chi minh ไปกรุงเทพ
Venice International Airport in Bangkok.
31 ถ้ามองจากวิวเครื่องบินน่ะจะเห็นว่าสนามกีฬาใน ho chi minh เนี่ยเยอะมาก ตอนนี้ทุ่มครึ่งแต่ว่าเครื่องบินเราจะออกตอน 3 ทุ่ม <laughs> ยังไม่ได้เช็คอินกระเป๋าด้วย ไม่สบายต้องมาวิ่งอีก เรารีบขอโทษ <laughs> ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ โอ้ยมันไกลชิบเอง ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มตรง เครื่องออก 3 ทุ่ม อันนี้เช็คอินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ กระเป๋าใบแรก 16 กิโล กระเป๋าใบที่2 15.3 ทำไมมันลดลงได้ไงอ่ะ
น้ำหนักก็หายไป
มีใครอะไรไปบ้าง ในที่สุดเราก็มาทันเวลา 2 ทุ่ม 42 นาทีได้มานั่งบนเครื่องเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เย่เย่เย่
นึกว่าจะไม่ทัน หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ต้องวิ่งสุดชีวิต
มื้อแรกหลังจากกลับมาถึงไทย จีอยากกินโจ๊กมาก แล้วโจ๊กที่เชียงใหม่ นี่คือเป็น signature ของเชียงใหม่เหรอ ข้าวข้นมากเลยอ่ะ
อืม เราชอบแบบนี้นะ
เออจีก็ชอบ
หาโจ๊กกินมาตลอด ไม่ได้กินสักทีแล้วเขาต้องมานั่งกินด้วยนะเขาจะซื้อกลับไปกินไม่ได้
เออ ไม่ได้ซื้อกลับไม่ได้ มันไม่ได้อารมณ์ แล้วก็มันร้อนด้วย ใส่ถุงไม่ดี แล้วกินอย่างเงี้ย ดี 30 บาทเอง สิ่งที่สองที่อยากกินก็คือส้มตำ
ส้มตำ ตำไทยไม่ใส่พริก
มันแปลกไหมกินโจ๊กกับส้มตำ
กินอะไรก็ได้ที่เราอยากจะกิน อืม35อันนี้30
เราต้องกินร้านนั่งแบบนี้ด้วยนะ ตลาดแบบนี้นะ มันถึงจะเป็นของแท้ ภารกิจถัดไปก็คือ ข้าวซอย <laughs> เฮ้ยทำไมที่นี่ไม่เห็นมีข้าวซอยเลยว่าตลาดเนี้ย20 บาทเองเหรอ อร่อยหรือเปล่าหรอก
อร่อยอร่อยไม่ได้หวานมากเลยอร่อย
เนาะแตงโมล้วนเลยเหรอ
แต่